สวัสดีครับ วันนี้จะไปกางเต็นท์และชมดอกซากุระเมืองไทย หรือดอกพญาเสือโคร่งที่บ้านร่องกล้าและที่ภูลมโลนะครับ เราเดินทางมาทางภูทับเบิก และกำลังจะเข้าไปในเขตอุทยานภูหินร่องกล้า จุดนี้เราจะต้องแสดงแอปหมอพร้อมว่าได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อยสองเข็ม แล้วจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานสำหรับบุคคลและยานพาหนะนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่บ้านร่องกล้า ระยะทางประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ตอนนี้ก็ถึงบ้านร่องกล้าแล้วนะครับ เราไม่ได้จองที่พักกันเลยนะครับ กะว่าจะไปกางเต็นท์บริเวณสวนราชการ ซึ่งเปิดให้กางเต็นท์ฟรีนะครับ วันนี้คนมาเที่ยวกันเยอะ เพราะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่ดอกจะร่วงหมด เราต้องรีบไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ตอนนี้กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไป แจมแจมพี่ๆเขานะครับ แล้วก็มาเดินเล่นต่อนะครับ เดินเล่นชมวิวในหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านนี้สวยมากๆครับ มีต้นพญาเสือโคร่งปลูกกันแทบทุกหลัง เหมือนเที่ยวต่างประเทศเลยครับ มีเด็กๆมาขายของด้วยนะครับ มองดูด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็น คนมากางเต็นท์กันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวที่จุดชมวิวนี้นะครับ ซึ่งเราจะขึ้นไปทางนี้ไม่ได้ ต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็มีร้านขายของ ร้านกาแฟด้วยนะครับ ร้านขายอาหาร ตลาดนะครับ ซึ่งก็มีของมาขายมากมายนะครับ จุดนี้ก็เป็น ทางขึ้นภูลมโลนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าวัดป่าภูหินร่องกล้านะครับ ไปดูวิวด้านบนมองลงมาจากวัดนะครับ จะเห็นหมู่บ้านสวยงามมากนะครับ ระยะทางจากจุดนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ เราไม่ได้เอารถไปนะครับ เราจะเดินไป ถึงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นลานจอดรถนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะ ขึ้นไปที่จุดชมวิวนะครับ เดินขึ้นไปอีก เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาม่ากาแฟโอวัลติน ให้ทานฟรีนะครับ ของทางวัดไว้ให้บริการ เริ่มมองเห็นวิวแล้วนะครับ วิวบริเวณหมู่บ้านสวยงามมากนะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นต้นไม้แล้วเป็นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ เป็นสีชมพูตัดสีเขียว สวยงามมากเลย ก็มีพวกตากล้องนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายวิวกันมากเลยนะครับ มาถ่ายแสงเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ ก็แสงสีทองจะสวยงามมากครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นจุดที่ก่อนจะออกไปจุดชมวิวเมื่อกี้นะครับ ทางวัดก็ได้ปลูกต้นพญาเสือโคร่งไว้มากมายเลยนะครับ กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับครับเดี๋ยวเราเดินลงไปที่พักแล้วก็ทำอาหารพักผ่อนกันนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปชมพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลกับรถที่เราจองไว้ก็มาแล้วนะครับ คันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขึ้นได้ สิบ คนนะครับ ก็หารเฉลี่ยกันเอานะครับที่นี่อากาศเย็นมากนะครับ เย็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตอนเช้าขึ้นรถมารับลมด้วย ก็ยิ่งหนาวนะครับ เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวดีๆนะครับ หมวกคลุมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถขี่ตามกันฝุ่นเยอะมากนะครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ ใกล้เช้าแล้วนะครับ ก็เห็นแสงสีทองส่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลกันนะครับ คอยติดตามชมนะครับจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น นักท่องเที่ยวพากันมาเยอะมากเลยนะครับ จุดแรกตรงนี้เป็นผาดัชนีนะครับ ยอดเขาสูงสุดของภูลมโลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้ายภูลมโลนะครับ เป็นจุดเช็คอินที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาถ่ายรูปคู่กันมากนะครับ ครับชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลด้วยกันครับ ครับก็เป็นบรรยากาศหลังพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็พากันถ่ายรูปเซลฟี่กัน จุดนี้น่าจะเป็นวัดภูทับเบิกนะครับ ก่อนเดินทางต่อเดี๋ยวจะลองขึ้นไปที่ผาดัชนีนะครับ ข้างบนวิวสวยมากครับ ใครมาแนะนำให้ลองขึ้นมาชมนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อเพื่อไปชมดอกพญาเสือโคร่งนะครับ โดยที่เราจะไปที่ภูขี้เถ้า ซึ่งเป็นจุดที่มีดอกพญาเสือโคร่งบานมากที่สุดเพียงแปลงเดียวนะครับ ส่วนแปลงอื่นๆ ดอกร่วงไปเยอะแล้วนะครับ เราจะไม่แวะชมนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับภูขี้เถ้านะครับ จุดที่มีดอกพญาเสือโคร่งบานมากที่สุดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราแวะชมนะครับ เขาบอกให้เข้าไปลึกๆนะครับ จะยิ่งเจอเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปชมกันนะครับ ครับก็สวยงามมากๆนะครับ ใครอยากมา ก็ขอให้ติดตามเพจของอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ จะมีการแจ้งว่า ดอกตอนนี้บานเท่าไหร่แล้วนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ จะได้เตรียมตัวกันมาได้ทันช่วงดอกบานนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆที่น่าสนใจอีก สวัสดีครับ